ไปย้อนหลังวันสงกรานต์กันหน่อยว่าพ่อเจมส์แม่สาวและน้องเจฟฟี่เนี่ยทำอะไรกันบ้าง วันที่ สิบสาม เมษายนพ่อเจมส์แม่สาวและน้องเจฟฟี่ก็ได้ไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน หลังจากที่พวกเราทำบุญตักบาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาส่งน้ำกระดูกลูกหลานทุกคนก็จะมาส่งน้ำกระดูกและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเอาเป็นว่าวันที่
แล้ว
สิบสาม เมษายนเริ่มสงกรานต์พวกเราพ่อเจมส์แม่สาวและน้องเจฟฟี่ก็เริ่มทำบุญกันก่อนเลย วันที่ สิบสาม เมษายนก็จะเป็นเหมือนวันรวมญาติที่ลูกหลานทุกคนต้องมาส่งน้ำกระดูกให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วหลังจากที่เสร็จพิธีลูกหลานก็จะเอาพวงมาลัยมาคล้องความพยายามของการคล้องพวงมาลัยของลูกหลานก็คือแบบว่าน่ารักสุดๆปีนขึ้นไปจนสุดกำลังแต่ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะว่าในระหว่างที่พ่อเจมส์กับแม่สาวทำบุญให้ปู่ย่าตายายอยู่เนี่ยแล้วหัวหน้าช่างเจฟเขาไปไหนโถโถโถอากาศร้อนอย่างนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาไปหลบอยู่ในร่มนู้นต่อไปก็เป็นตาที่พ่อเจมส์จะต้องมาส่งน้ำให้ปู่ย่าตายายแล้วพ่อเจมส์เขาก็พยายามสุดฤทธิ์เพื่อที่จะคล้องพวงมาลัยสาวบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนสุดๆแต่พวกเราก็ได้บุญกันทั่วหน้าเลยทีเดียวเชียวต่อไปก็ถึงตาที่แม่สาวจะต้องมาส่งน้ำกระดูกให้ปู่ย่าตายายอากาศวันนี้ก็ร้อนเหลือเกินแต่ก็ไม่เกินความคาดหมายที่ลูกหลานทุกคนตั้งหน้าตั้งตาตั้งอกตั้งใจที่จะมาทำบุญให้ปู่ย่าตายายหลังจากที่เสร็จพิธีจนเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะมาถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตาถ่ายรูปหมู่พร้อมๆกันหลังจากที่พ่อเจมแม่สาวและน้องเจฟฟี่เริ่มต้นทำบุญวันที่
พอ แต่ แม่ เดียว ไอ หลัง หลัง
สิบสาม ด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่ สิบสี่ เราก็เลี้ยงรถกันเลยก็เป็นวันที่สองของวันสงกรานต์แม่สาวก็ได้เลิกเลี้ยงรถเลี้ยงแม่ยานะก็จะเป็นอาหารข้าวหวานแล้วก็มีผลไม้ห้าอย่างที่ขาดไม่ได้จากที่แม่สาวไหว้รถเลี้ยงรถจนเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวหน้าช่างเจฟเขาก็อาสาเก็บของให้แต่แม่สาวดูท่าแล้วหัวหน้าช่างเจฟเขาจะไม่ได้อาสาเก็บของอย่างเดียวซะด้วยสิเขาจะอาสาเป็นลูกช้างซะด้วยที่
วัน หลัง แต่ วัน
สิบสี่ จบลงต่อวันที่ สิบห้า กันเลยว่าพวกเราพ่อเจฟแม่สาวและน้องเจฟฟี่ทำอะไรกันบ้างวันนี้ก็เป็นวันที่พ่อเจมแม่สาวและน้องเจฟฟี่จะต้องไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันละเอ๊ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เห็นน้องเจฟเนี่ยเล่นน้ำวันสงกรานต์เลยก็งานเข้าน้องเจฟตั้งแต่วันที่พ่อเจฟเอารถไปล้างแล้วก็หัวหน้าช่างเจฟเนี่ยเขาอาสาไปล้างรถเกี่ยวด้วยแล้วทีนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาก็ไข้แตกเข้าหาหมอสองวันหลังจากเลี้ยงเล่นสงกรานต์กันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่
แต่ ติด
สิบหกพ่อเจมแม่สาวก็ไปเลี้ยงลิงกันที่เขาสิ่งที่พ่อเจมได้สิ่งตอบแทนจากลิงที่เขานอนนั่นก็คือขี้ลิงอีกตามเคยเขาบอกว่าได้ขี้เท่ากับได้เงินปีนี้พ่อเจมได้รับเงินเต็มๆทั้งปี
และนอ แต่